วันนี้เนี่ยเราจะมาแต่งตัวแต่งหน้าตัวละครที่เราจะเล่นให้ดูก่อนละกันนะคะสำหรับ Inzoi นะคะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ โอเคไหม เดี๋ยว episode นี้เราจะแต่งเป็นตัวเองก่อนละกัน เด็กก็ได้โตแล้วก็ได้หรือว่าจะแก่ไปเลยก็ได้วัย young adult ละกันเนาะเพราะว่าจะมีความ fresh ความสดความใหม่นะคะ คือสะโพกดินระมากคุณแม่ดินระเบิดหนึ่งไม่เอานะคะ เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนมันมีแบบ preset ไหมให้เราแบบสามารถแต่งได้ อันนี้คือแบบว่า This is lovely hello heart raised by my love song คือบิลลี่มากนะคะ หรือว่าจะเป็น I mean my summer hey I mean forever hey I mean forever hey forever อย่างเงี้ยทุกคนฉันว่าอันนี้แหละ มันดูเข้ากับ
หน้าสวยมาก
หน้าเราที่สุดนะคะ face นี่เราเปลี่ยน preset ได้ด้วยหรอ หรอ อุ้ย มันเปลี่ยนได้แบบนี้เลยเหรอเนี่ย อันไหนคือหน้าเหมือนเราสุด เหมือนปะน้อยมากนะคะ บอกไปก่อนเลยนะโมโห อ่ะ ผมทรงนี้แกว่าเหมือนฉันไหมหรือว่าผมทรงนี้ อันไหน อันไหน ประมาณนี้ได้ไหม
อันนี้เหมือนสุด ห้าสิบห้า อ่ะ
อ่า เห็นไหม ได้อยู่นะคะ มีไฝด้วย นี่ นี่นี่นี่มีมีไฝใต้ตาด้วย มีกระด้วยไหมเฮ้ยแต่มีกระหน้าดูธรรมชาตินะคะ ทุกคนค่ะ เฮ้ยเจ็บจังเลย จมูกเรา
คะ
ผมอ่ะ ไม่เล่นกีฬามาสิครับ ผมมันเจ็บแก้มครับ เฮ้อ อย่างนี้ได้ไหมหรือว่าเราเป็นสิวนะเราปิดสิวมา อันนี้คืออะไรอ่ะหุยมี tattoo ทุกคนมี tattoo น่ารักมาก โอเค อันนี้คือยังไง tattoo สิ อุ้ยแรงไปไหมเงี้ยวเงี้ยวอันนี้คือปรางปรางทิพย์มากค่ะคุณแม่ อันนี้คือต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใดเลยนะทุกคนหา อุ้ยน่ารักอ่ะ คืออยากใส่ทุกอันวันละวันละอันเลยได้ไหม <laughs> ฉันร้องไห้แล้ว
โห
อุ้ยอุ้ยรอดปรับขนตาด้วยเหรอ ปังเกินเจ๊แต่คือหน้าเรียวกว่าอยู่
นี่แหละยาย
หน้าคือเรียวกว่าตัวจริงมาก
ตัวแม่มากค่ะ
เอางี้แล้วกันเราบอกก่อนว่า เราแต่งในเกมนะคะ ไม่ต้องให้มันเหมือนมาก ให้มันน่ารักหน่อย
นี่แหละแหละ
โอเคไหม นี่ไงอยากอยากทำเป็น story อยู่นะทุกคนแบบว่าแบบท่านประธานตุ๋ยเอ้ยเก๋ๆนะทุกคนเนาะเราเราเราตั้งชื่อว่ายายสองเลย ชื่อสองเลยไหมทุกคนโอ
ตาเป็นประกาย้
เก๋ อ่ะคิ้วนี้ ห่างคิ้วลงอีกนิดเหรอพี่วิวบอก แต่อาจจะต้องบางหน่อยไหมคะนิดนึงเนาะ แล้วฉันก็ต้องลดขนาดลง อ่ะ อันนี้คือยายสองตอนสวยสุดนะคะในชีวิตจะเป็นอย่างนี้ ชีน้ำตาลนี่อ่ะมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนสีสีได้ มันเปลี่ยนสีเพราะอันนี้มันเป็นสีเข้มเนาะ อ่าอู้มันแค่ปากเสียงโคกระเทยเลย ประมาณนี้ได้ไหม เอ่อ makeup นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากในส่วนของไฮไลท์เลยนะคะ จริงๆเราไม่อยากไฮไลท์เนี่ยเวลาเราแต่งหน้าจะแต่งเหมือนส่วนสุดท้ายเนาะ อ่ะทุกคนดู ให้ทุกคนดูหน่อยนะคะ ให้ทุกคนดูนิดนึงแล้วกันว่ายังไง อ่ะทุกคนทุกคนดูนะ ทุกคนดูนะ ทุกคนดูนะหนึ่งนะหนึ่งนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
สองค่ะปัง
สิบเอ็ด สิบสองอ่ะ อะไรดี
สองเลิศ
เบอร์สองเนาะปะ มากันที่ blush กันนิดนึงแล้วกันนะ ตัว blush อันเนี้ย โอ้โห โอ้โห ทำไมหน้ามัน โอ้โห แต่หน้าเขาเรียวดีนะ <laughs> อยากหน้าเรียวแบบนี้จังเลย ต้องออกกำลังกายเท่าไหร่ถึงจะหน้าเรียวขนาดนี้ แต่ฉันมีเรื่องจะบอกอย่างหนึ่งนะเว้ย การปัดปัดออนที่แบบเป็นทางหน้าแบบเนี้ย มันทำให้หน้าเราเด็กนะ ทุกคนรู้ปะ หน้าเราจะดูกลม หน้าเราจะดูกลมขึ้นนะคะ อ่ะ ฉันเอาอันนี้จบนะคะ อันนี้แหละ มาอายแชโดว์กันนิดนึงนะคะ อู้ เอาไม่อยากให้มันดู แต่งหน้าหนา อันนี้คือแบบว่า ซาชิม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 าซามามาจิยามิกานินาโอจาโอจิงาจิจิยาวา
ไม่เหมือนยายสองแล้วเมเบนชัด แตกน้ำให้คัดมั่ง
เหมือนเหมือนเมาเลยโทษค่ะเมากาแฟ
นิ้วมาเลอะ
ต้นฉบับสสวยน้อยกว่านี้มุ่งตรงนะคะ อ่ะอู้ So you wanna play with magic มา โอเค มาดูลิปกันบ้างนะ อู้ อันนี้คือแบบโซแบบว่าเบอร์กันดี้มาก ฉันชอบ gloss ดีนะสวยนะ
ต้นฉบับน่ารักกว่าค่ะ
<gasps> โอ้ my god ลิปยายสองมากทุกคนอุ้ย
เขาเรียกว่าดูดี
เนี่ยเนี่ย ค่อนข้าง gloss มากนะคะ ขอลบความ gloss ลงนิดนึง
The woman was too stunned to speak.
อุ้ย ฉันชอบอ่ะ
ได้เลิศ
โคตรจะกอดอะทุกคน น่าจะพอได้แล้ว ไปที่ body กันต่อดีกว่า ว้าย แป๊บนึงนะ ขอใส่เสื้อผ้าให้น้องก่อน เดี๋ยวตัว body เนี่ย เดี๋ยวเราขออนุญาตนะคะ ไม่ให้เห็นแล้วกันเนาะ แต่เอาเป็นเอาเป็น preset ของเขาเลยแล้วกัน ให้ชี อุ้ย เยสอง เป๊ะเลยนะคะ หรือว่าเดี๋ยวเราทำ story แบบว่า นางเอกอ้วนก่อนตอนแรกคือเรานางเอกอ้วนก่อนแล้วไปออกกำลังกายแล้วค่อยๆลดลงอุ้ยถ้าเป็นเราถ้าเราไปเล่นสร้างบ้านเล่นนะคนน่าเบื่อมันต้องมี story ฉันคิดออกแล้วจะเป็น feeling อุ้ย
เหมือนป้าข้างบ้านหนูเลยคะ
น่าตื่นเต้นจังเลยอ่ะทุกคนคือจะเป็น feeling แบบว่านางเอกจะเป็นคนจนยาจกก่อนแล้วก็เป็นคนไม่สวยอ้วนด้วยแล้วเสร็จปุ๊บก็คือไปสมัครงานเป็นไปสมัครงานเป็นแบบว่าพาร์ทไทม์เป็นแบบนักศึกษาฝึกงานที่บริษัท เอ่อบริษัทเกมแห่งหนึ่งในเมือง Inzoi นะคะ
คิดดีมากค่ะแม่
ซึ่ง run โดยประธานตุ๋ย ซึ่งประธานตุ๋ยเนี่ยเขาก็จะเป็นซี
แนวแบบนิยายเนาะ
อี โอ สูงสุดที่เป็น
ฟีลหนังจีนวอ
ทายาทของตุ๋ยกรุ๊ปนะคะ ซึ่งเป็นทายาทที่เป็นคนเด็ดขาดและเป็นคนเย็นชาแล้วก็ ปากแข็งอะ่ะ แล้วเป็นสว่างที่แบบว่ายายยายสองเนี่ยก็คือแบบขับจักรยานแล้วปึ้งชนล้มพอดีอ้อ
ไม่เสียแรงเจ้าแม่จังค่ะ
ปุ๊บคือเขาว่าเขาเขารีบเดินมาไงแล้วทะเลาะกันทะเลาะกันปุ๊บ
สปอยไหมคะ ห้า สิบห้า
hate at first sight เลย ไปสมัครงานไง
อันนี้ออกเบียวหนังอยู่นะแม่
พอไปสมัครงานครั้งแรกเสร็จปุ๊บ
ตุ๋ยกรุ๊ป ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้า
ติตุ๋ยกรุ๊ปได้ไหม พอไปสมัครงานครั้งแรกก็คือโดนไล่ออกจากบริษัทเลยเพราะว่าแบบจำได้ไงพระเอกคือตุ๋ยตุ๋ยตุ๋ยจำได้ว่าแบบเอออันเนี้ยคือยายสองไม่ได้อันนี้คือแบบว่าคือไม่ได้ละ ออกจากบริษัทปุ๊บแต่เผอิญว่า manage เลขาเป็น secretary มันขาดพอดีแล้วไม่มีใครทนได้ ทีเนี้ยก็จะมีรองประธานเนี่ยเขาเห็นว่าเราเนี่ยรู้สึกว่าเหมาะสมกับตำแหน่งนี้เขาก็เลยโทรมาฉันไม่ไปหรอกนะถ้าไปอ่ะต้องขึ้นค่าตัวให้ฉันด้วยนะขึ้นอ่าไปทำงานก็จะค่อยๆผูกพันกับท่านประธานเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันแล้วท่านประธานเป็นอะไรรู้ไหมทุกคนเล่าให้ฟังท่านประธานเป็นโรคกลัวผู้หญิงอ่า เป็นโรคกลัวผู้หญิงแล้วเราเป็นทอมบอยเลยเราเนี่ยจะเหมือนผู้ชายมากท่านประธานเลยแบบโอเคที่จะอยู่กับเราได้แต่คือท่านประธานเนี่ยถ้าสมมติเขาจับตัวผู้หญิงเนี่ยเขาจะช็อตแล้วก็สลบอึกทันทีช็อตแล้วสลบทันทีแต่ว่าด้านบังเอิญคุณตุ๋ยเนี่ยเขามาจับตัวยายสองใช่ไหมเฮ้ย ทำไมจับได้นี่คือฉันตามหาเธอมานานแล้วเธอคือเพื่อนสมัยเด็กของฉันหรือเปล่าตอนเด็กๆแล้วเป็นเพื่อนสมัยเด็กอีกครั้งหนึ่ง ฉันก็ นายนายคือตุ้ยนี่ไม่ใช่ตุ๋ยนายคือเจ้าอ้วนตุ้ยใช่ไหมฮะเธอจำชื่อฉันได้ยังไง เห็นไหมล่ะมันไปแบบนี้มันหนังจีนมันแบบมันเป็นเรื่องแบบนี้ในเล่นเรื่องแบบนี้เลยทุกคนค่ะเป็นพอที่ยังไงก็ขายได้วิน่ารักอ่ะปุกปิกอ่ะแล้วแบบอวบอวบอ่ะดูดิดูดิน่ารักมันเจ็ดสิบโล โว้เออ เออ เออไฮประมาณนั้นเป็น feel feel ตอนนี้คือใช่ งั้นเดี๋ยวช่วยตั้งชื่อให้หน่อยละกัน อ่า เดี๋ยวให้เด็กๆตั้งชื่อเอ่อ เรื่องราวนี้มาให้หน่อยว่า มันจะเป็นแนวไหนนะคะ ฝากตั้งชื่อให้หน่อย ประธานโหดสุดฮอต กับยายสาวเฉิม สุดแบ๊ว อ่า สะดุดรักจักรยานโซ่หลุดพักก่อนนะ พักก่อนทุกคนค่ะ เร็วๆ ถึงจะเป็น inzoi นะคะ แต่เราก็สามารถที่จะ roleplay ได้ทุกคนค่ะ อุ๊ยเหมือน น่ารักขึ้นเยอะเลยอ่ะ เอาไงอ่ะ ใส่แว่นก็น่ารักอ่ะทุกคน อ่ะ อันนี้เป็นจี้นะคะ จี้ประมาณนี้ก็น่ารักดีนะทุกคน แล้วก็ดูต่างหูนิดนึง ต่างหูนี่โคตรเท่เลยอ่ะ ดูแบบเป็นแบบพวก biker เลยอ่ะ ไม่มีชุดไทยนะ โอ้ย Waiting on a witch I need a thousand three tops มากนะคะทุกคนค่ะ <gasps> Oh my god หูฟังนี่เก๋อะ เอาอันนี้ดีกว่าเรามาดูหูไม่บานดี นี่น่ารักจังเลยอะ I love this มาแล้วทุกท่านสวัสดีนะคะเอสองเองนะคะ วันนี้ก็อืม inzoi นะคะ character ที่เราจะเล่นก็จะเป็นหน้าตาลักษณะประมาณนี้เลยนะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยที่จะอะไรมากเท่าไหร่นะคะ นี่เห็นไหม หาท่าถ่ายรูปก่อน โอเคค่ะ ก็วันนี้ก็แต่งตัวเป็นเยสองเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า story สำหรับ inzoi เนี่ย จะดำเนินไปยังไงนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนิดนึงละกันนะคะสำหรับ inzoi นะ ไว้เจอกันค่ะ โคตรจอสระอึ้งจอสระอีอู้
ว้าว
อืมอืมอืมวันนี้ก็จะมาแต่งตัวเป็นยายสองนะคะสำหรับเกม Inzoi นะคะ เป็นไงบ้างคะ น่ารักหรือเปล่านะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของเยสองด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะ